แม่ค้ามาแอบนะไม่ใช่ผมมาแอบแม่ค้านะวันนี้ <laughs> วันนี้จะทำไม้จิ๋วจิ๋วมาก จิ๋วก็ต้นนั้นอีก เอาใจเมียตั้งหน่อยช่วงนี้คือ โทรศัพท์ไม่ให้ <laughs> เป็นไงบ้างครับพี่น้องคลิปเปลี่ยนกระถาง <laughs> พอจะมีสาระประโยชน์อะไรบ้างไหม ใจสวยนะต้องไปคัดต้นเวลาคัดต้นเราใช้แปรงสีฟันที่เก่าๆแล้วนะครับพี่น้องมันนิ่มๆอ่ะค่อยๆถูเอา โดนแม่ค้ายึดพื้นที่อีกแล้วครับพี่น้อง ที่แต่งต้นไม้ผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ แม่ค้ามาแอบนะไม่ใช่ผมมาแอบแม่ค้านะวันนี้ อย่าง <laughs> ที่เห็นต้นคลิปเลยพี่น้อง วันนี้ผม ก็ยังอยู่ในโหมดของการแต่งไม้นะครับ แต่งพิมพ์หน้าที่เห็นด้านหลังเนี่ย แล้วก็มาทำคลิปด้วย วันนี้จะทำไม้จิ๋วจิ๋วมาก จิ๋วก็ต้นนั้นอีก ไหนนี่ เพมหน้าเบียดใส่หมู เพมน่าจิ๋วอันนี้เป็นไม้เมีย หวงมาก คือผมทำต้นอื่นนะ สวยกว่านี้นะเยอะแยะเลย ผมกล้าพูดว่าสวยกว่านี้นะ นางไม่หวงนางขายหมด แต่ต้นนี้ไม่รู้เป็นไร นางหวงมีเหลืออยู่ต้นเดียวนะรุ่นนี้ผมทำประมาณ1,000 กว่าต้น รุ่นนี้ทำประมาณ1,500 ต้นนะครับนี่
ก็ตีห่วงเพราะมันเหลือต้นเดียวนี่ไง
อ๋อนางบอกว่าเหลือห่วงเพราะมันเหลือต้นเดียว เดี๋ยวผมจะดึงออกคือที่จะมาทำวันนี้ก็คือ จะมาเปลี่ยนใส่กระถาง ผมว่ามันได้ขนาดละ หมายถึงว่ากิ่งอะไรมันได้ทรงได้อะไรแล้วเนี่ยจะมาใส่กระถางเล็กๆอุ้ย โทกแตกเมียบ่นเยอะนี่ ต้นเล็กๆอย่างนี้ มาทำการเปลี่ยนกระถางกัน ย้ายใส่กระถางนี่ เดี๋ยวคลิปนี้จะโม้ให้ได้สัก1 ชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเถอะพี่น้องเด้อรอนางยายหนีก่อน อ่ะ ระหว่างรอคุณนายเขาแพ็คกล่องสุดท้ายนะพี่น้องมาขอทำความ เข้าใจกันนิดนึงเนาะ คือหลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมไม่ได้ตอบนะครับ ผมจะผิดกฎ YouTube ไหมเนาะนี่ เพราะว่า หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมไม่ได้ตอบอะคือมันจะมีตัวกรอง ของ YouTube แล้วครับเพราะว่าบางหลายๆท่านน่ะไม่ทันได้ดูแล้วก็เม่นเลย แล้วก็ มันจะไม่ขึ้น หน้าช่องคอมเมนต์นะครับ มันผมไม่เข้าใจเนาะเพราะว่าผม ไม่ค่อยได้มีความรู้ด้านนี้แต่ว่ามีเพื่อนแนะนำมาว่ามันจะโดนกักเป็นตัวสแปมนะครับ ดังนั้นถ้าคนไหนจะเม่นจะอะไรก็ อยากให้ดูไปสักระยะหนึ่งผมก็ไม่รู้กำหนดกี่นาทีนะยังไม่ได้เข้าไปศึกษาเพราะว่าอันนี้เพื่อนก็แนะนำมา เพราะว่าผมไปไล่ดู พอเพื่อนแนะนำมาแล้วผมไปเปิดดู ไปเปิดดูเนี่ยปรากฏว่าอยู่ในตัว กรองของ YouTube ประมาณ200คอมเมนต์นะพี่น้องที่เข้ามา แสดงความคิดเห็นมา พูดคุยมาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ เจ้าที่เพื่อนแนะนำนะคือเขาท่านอ่ะไม่ทันได้ดูคลิปไม่ทันได้ พูดไม่ถูก <laughs> ประมาณนี้แหละดังนั้นก็ฝากพี่น้องนะครับถ้าจะให้คอมเมนต์มันขึ้นให้ผมได้เห็นได้ตอบได้อ่านนะครับพี่น้องครับ ก็ ดูกันสัก ระยะหนึ่งตามกำหนดของ YouTube นะครับเนาะมันจะได้ไม่ผิดกฎกันจะได้แบบ เป็นเพื่อนใหม่รู้จักกันมาทักทายทำความเข้าใจกันไม่ใช่ว่าผมไม่อยากตอบนะพี่น้อง แต่ว่ามันตอบไม่ได้มันจะโดนสแปม ในที่นี้ไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ไปหากันเอาเองเด้อเพราะว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษ แต่ก็รู้คร่าวๆก็คือผิดกฎของ YouTube ประมาณนี้แหละ ครับ คุณนายเขางอนไปละ <laughs> คุณนายเขางอน บอกว่าโดนยึดที่ก็รีบเซตเลยเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูคลิปการทำไม้จิ๋วกันเทปหน้า เวลามาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูด้วยเพื่อจะมีสาระประโยชน์ หรือขี้โม้ <laughs> เน้นน้ำไม่เน้นเนื้อ <laughs> ต้องการความบันเทิงมาช่องนี้ต้องการสาระเชิญทางนู้น <laughs> ยังไงก็ พูดเล่นเด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ อ่ะไปดูกันนางไปละเราก็ มาทำการทำงานของเราต่อได้ นี่ทำคลิปอันนี้แหละมาพี่น้องใช้สตูดิโอจำเป็นของเราเหมือนเดิม เป็นสตูดิโอรุ่นประหยัด เขาเรียกอะไรสตูดิโออะเนาะ <laughs> เพมน่าจิ๋ว จิ๋วขนาดไหน เทียบกับนิ้วก้อย ประมาณนี่แหละประมาณนิ้วก้อยผมทำประมาณ 1,500 ต้นนะบีทแบบเนี้ยแต่ขายกินหมด แต่ต้นนี้เหลือหลงตางมาไงไม่รู้นะ เลยเมียก็เลยไม่ยอมขายใครมีก็ทักถามซื้อหลายคนแหละ ถ้าคนไหนเห็นตาม Facebook ตามอะไรประมาณนี้นะสันนิษฐานได้ เขียวขี้โม่ไม่ใช่หรอกบางทีอาจจะเป็นของคนอื่นก็ทำแต่มันคือกัน <laughs> เดี๋ยวจะว่าเคลม ก็แค่ตัดเล่นไปงั้นแหละพี่น้อง คือมาตัดอย่างนี้ก็ อย่างที่บอกครับมาทำแบบพักผ่อน อะไรไงล่ะ พักจากการทำไม้ประจำ ก็มาทำคลิปให้พี่น้องดูด้วยเล่นไปด้วย คือผมมาเล่น ก็ทำการเล็ม เพราะว่าไม้มันมีทรงมีฟอร์มแล้วแหละ ใบมันจะต้องเล็กกว่านี้นะ เนี่ยเห็นไหม นี่เป็นด้านหน้า เดี๋ยวซูมก่อน นี่เป็นด้านหน้า ด้านหน้าจะประมาณเนี้ยถ้าจะให้สวยมันต้องกับแปรงสีฟันนะพี่น้อง แปรงสีฟันเราเนี่ยธรรมดาเราก็น้ำฉีด คัดต้นคัดผิวเนี่ยเอาขีดตะไคร้เอาอะไรมันออก มันจะดูสวยงาม มันจะขาวว่างั้นเถอะขาวอ่องตองเองเต็งนะ นะอวบ อันนี้มันจะดูสกปรกเลอะเทอะไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวผมย้ายกระถางเสร็จก่อนแล้วผมถึงจะ มาทำการ คัด คืออันนี้จะใส่กระถางเล็กอย่างที่บอกเนี่ย เล็กขนาดไหนเนี่ยเทียบนิ้วโป้งมือ อันนี้ก็จะเอาไว้โชว์ คือซ่อนกระถางอย่างนี้ใส่กระถางเล็กอย่างนี้แล้วก็ต้องมาปลูกซ่อนกระถางใหญ่มันเดิมนะพี่น้องเพียงแต่เวลาเอาโชว์เวลาเอาอวดเนี่ยมันจะดูดี เดี๋ยวผมรีดใบก่อนเด้อ รีดใบเพราะว่าจะต้องสั่งรายละเอียดใบใหม่แล้วก็เอาดูกิ่งไหนที่มัน ขวางหูขวางตาหรือว่ามันไม่สวย เดี๋ยวจะเอาออกนี่น่าจะอยู่ประมาณนี้ เพมน่าจิ๋ว คือต้นอื่นก็มีอย่างที่บอก พวกเชอรี่พวกอะไรก็มีแต่เดี๋ยวทยอยทำไป อันนี้ทำคลิประหว่างรอออกไปคุตะโก ทำการรีดใบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันจะมืดๆเนาะ นี่ได้ทรงประมาณนี้แหละก็รีดใบ <coughs> เดี๋ยวก็จะมาปรับองศา ไม่มันมีฟอร์มอยู่แล้วแค่จะมาเปลี่ยนกระถาง เอาใจเมียตั้งหน่อยช่วงนี้เพราะว่านาง เรียกอะไรไงเป็นผู้ออกทุนซื้อ โทรศัพท์ใหม่ให้ <laughs> ถอดออกถางเลยพี่น้องเลย นี่ เราก็ตัด คือตัดให้มันพอดีกระถาง ดูนะเทียบกระถาง เหรียญ5 บาทไปไหนล่ะ ประมาณเหรียญ10 บาทประมาณใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทนิดนึง มันจะเล็ก อยากเข้าไปใกล้นู่นนะแต่ว่ามันติดอะไรล่ะกล่องเครื่องมือเอาถาดเครื่องมือทับ หลังเอาไว้ เปรียบหน้ามันดีอย่างนี้แหละพี่น้องเลยที่ชอบทำน่ะ มันเป็นไม้อึดไม่ทน ตัดรากเก็บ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 อย่างนี้เราเปลี่ยนดินเนี่ยบางทีล่างรากเปลี่ยนดินเลย ไม่ตายเป็นไม้ที่อึดอดทนมากเลย ตัดให้มันเหลือพอกระถาง ที่ให้มันเหลือน้อยกว่ากระถางก็ได้แล้วเราก็เอาดินใหม่ใส่เข้าไปเพราะว่าดินเก่ามันอาจจะหมดธาตุอาหารไปแล้ว เราก็ ตัดออก เป็นการเปลี่ยนดินไปในตัวใจจริงอยากล้างรากเลยนะ แต่มันนาน ถ้าล้างรากแล้วมันจะต้องมาเลี้ยงอะไรใหม่ ก็เลยใช้วิธีตัดอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวหาหินหาอะไรใส่อันนี้ขนาดว่าตัดเล็กแล้วนะเนี่ย <laughs> ยังน้อยกว่ากระถางก็ต้องตัดใหม่อีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ยาเร่งรากลดยาเร่งรากแล้วก็เอาไป ซ่อนกระถาง ที่จริงเขาจะทำกันถ้า จะให้ดีพี่น้องเลย ต้องทำตัวเขาเรียกว่าอะไรล็อกต้นไม้น่ะยึด แต่ผมทำไม่เป็นเด้อบอกตรงๆสารภาพ เป็นคนเล่น bonsai ที่ ลอยตูดกระถางขึ้นมาแล้วล็อกต้นไม้เหมือนท่านอื่นเขาไม่เป็น <laughs> เห็นไหมเล็ก จิ๋วหลิวเลย เหลือต้นสุดท้ายนางบอกว่าพอมันเหลือต้นสุดท้ายไงถึงห่วง นี่ถ้ายังเหลือหลายต้นนะ นางคงขายจริงๆนั่นแหละเพราะนางจริงๆแล้วนางมันสายขายอยู่แล้วอะไรได้ตังค์ในขายหมดแหละ ขนาดบางต้นที่ผมห่วงๆเอาไว้ว่าจะเอาไว้โชว์นะ นางเอาไปขายเฉย นินทาเมียอีกแก <laughs> นี่ อันนี้เดี๋ยวจะแค่แปะให้ดูคร่าวๆก่อนจะออกประมาณนี้ นี่ ใส่กระถางแล้วเอาดินเก่าแปะ คือขี้ข้านเดินไปเอาดินใหม่เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จแล้วผมก็จะไป ใส่ดินใหม่แล้วก็ ใส่กระถางซ่อนเหมือนเดิมครับพี่น้องถ้าลำพังอยู่แค่นี้นะ ให้อยู่กระถางขนาดนี้นะพี่น้องนะเอาไม่อยู่หรอก เพราะว่ากระถางมันเล็กมาก ก็จะเอียงๆประมาณเนี้ย เนี่ย เมื่อกี้ตั้งองศาพิษ นี่ เนี่ย เห็นไหม เล็กขนาดไหนเที่ยวในโป้งมือ bonsai จิ๋วจิ๋ว บางคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ bonsai มาเมะ มาเมะ bonsai พอริดใบแล้วมันจะดูโกรนๆโล่งๆ เดี๋ยวพอใบมารายละเอียดกิ่งมาเพิ่มเนี่ยกิ่งเนี่ยมันหายไป ที่จริงมันจะมีฝั่งนี้อีก ไม่รู้มันแห้งตายไปตอนไหน เพราะตั้งแต่เมียยึดมาผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเลย มีหลายคนมาสวนแล้วก็ ถามซื้ออยู่เรื่อยแหละต้นเนี่ย แต่เมียก็ไม่ยอมขาย อ่ะเสร็จสิ้นภารกิจ การทำโชว์ เป็นไงบ้างครับพี่น้องคลิปเปลี่ยนกระถาง <laughs> พอจะมีสาระประโยชน์อะไรบ้างไหม เนี่ย ไม่ได้สาระประโยชน์อะไรมากหรอกแค่มานั่งเล่นนั่งคุยพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวใจสวยนะต้องไปคัดต้นเวลาคัดต้นเราใช้แปรงสีฟันที่เก่าๆแล้วนะครับพี่น้องมันนิ่มๆอ่ะค่อยๆถูเอาขี้ตะไคร้เอาอะไรออกให้ไม้มันดูขาว ไม้ที่จริงผิวมันจะออกขาวๆเหลืองๆนวลๆนะ เนี่ย แต่ตอนนี้มันยังสกปรกอยู่ คราวนี้ปลูกอย่างนี้เสร็จแล้ว ถ้าตามจริงเราต้องใช้ลวดล็อก ก็ถ้าคนไหนอยากรู้วิธีดูการใช้ลวดล็อกก็ดูคลิปท่านอื่นนะครับเด้อผมทำไม่เป็นจริงๆ <laughs> ส่วนมากผมก็จะปลูกไว้อย่างนี้แหละครับเนี่ย เพราะว่ามันก็อยู่อยู่แล้วเพราะว่าต้นมันเล็กมันไม่ได้ไปไหนมันไม่เหมือนไม้ใหญ่เนาะถ้าไม้ใหญ่มันล็อกมันเพราะว่ามันอาจจะล้มอาจจะเอียงอะไรไปได้อย่างนี้มันก็โอกาสน้อยอ่ะ เราก็ไปซ่อนกระถางจะใช้กระถางใหญ่กว่านี้นะพี่น้อง ใช้กระถาง สัก4 นิ้วอ่ะ3 นิ้ว4 นิ้วประมาณอย่างเงี้ยใส่ เราก็ฝังไป คือถ้าลำพังวางไว้อย่างนี้นะ มันต้องคนที่แบบอยู่บ้านอยู่ ประจำรดน้ำแบบบ่อยๆหรือใส่ถาดรองน้ำ ใส่ถาดรองน้ำบางๆไว้อย่างเงี้ยหล่อเลี้ยงมันไว้เพราะมันจะแห้งเร็วมากเลย ไม่ต้องไปตั้งกลางแดดดอกรุ่นเนี่ยวางร่มไม้ชายคาวาง แถวระเบียงบ้านนี่ก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็แห้งละ ดังนั้นวิธีการเลี้ยงให้รอดแบบ ชัวร์ๆนะมันต้องซ่อนกระถางอย่างเงี้ย พอจะโชว์ทีอะไรทีเราค่อยถอดกระถางออกมาโชว์ การเข้าลวดก็ทำรู้ให้ดูจาก เพมหน้าต้นที่แล้วนะครับเนาะคลิปนี้ผมไม่ได้ทำการเข้าลวดให้ดูเพราะว่ามันขาลวดอยู่แล้วอันนี้แค่มาเปลี่ยนกระถางให้ดู นี่ เป็น bonsai ทรงบิดบิด เนี่ยรุ่นนี้ทำไป 1,500 หมดแล้วเหลือต้นสุดท้าย เราก็เชอรี่500กระถาง500ต้นเนี่ยที่บิดอย่างเงี้ย ก็ขายไปหมดแล้วรุ่น2รุ่น3กำลังทำอยู่กำลังทำขนาด ที่ขนไปลงบ้านแม่ยายนั่นแหละ 2,000 ต้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ กำลังทยอยน้องสะใภ้ปลูกอย่างที่บอกต้นคลิปครับว่าจ้างน้องสะใภ้มาปลูก เดี๋ยวยิ่งไม่นานคงได้ออกมาสู่ท้องตลาด คือทำคนเดียวไม่ทันนี่ก็มีโปรเจกต์ใหม่เด้อพี่น้องจะเปิดสวนสี่สวนสี่นี่สำหรับแบบปลูกไม้ทิ้ง เพราะว่ามันหน้าฝนพอดีนาเขา ที่อยู่ข้างบ้านแม่ผมเขาไม่ได้ใช้ที่เขาก็เลยให้เอาต้นไม้ไปปลูกผมก็จะใช้ระบบปลูกแบบปลูกทิ้งเลย หรืออาจจะวางระบบน้ำหยดอันนี้ก็บอกเล่ากัน แต่จะได้ทำจริงจังไหมไม่รู้นะ คลิปนี้แค่มาอวดไม้เด้อไม่ต้องถามเสื้อดอกเด้อตัวนี้น่ะเมียไม่ขาย <laughs> เดี๋ยวให้รุ่นใหม่ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย กำลังทำ เดี๋ยวอีกไม่นานคงได้เจอกันเนี่ย คลิปนี้ไปทำนี้แล้วครับพี่น้องไปทำงานต่อ ช่วงนี้จะเน้นน้ำไม่เน้นเนื้อออกทะเล คือ หัวสมองไม่อยู่กับการเร่งอยากทำเพมหน้าให้เซตแล้วจะรีบไปคุตะโก แต่ก็อยากมีคลิปมานั่งพูดคุยกับพี่น้องอย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะครับเนาะ มาแบบรีแลกซ์กันมั่งผ่อนคลายกันมั่งจริงจังมากหลายก็เหนื่อย นี่ก็เหนื่อยนะนี่ที่พูดอยู่นี่ไม่ใช่เหนื่อยพูดนะคือหัวกำลังคิดว่า <laughs> เมื่อไหร่จะเซตอยากทำไม่เซตจะรีบไปคุตะโก ไปแล้วครับพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ เช่นเคยนะครับ เราก็อย่างที่บอกต้นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมไม่ใช่คนหยิ่งอะไรดอกบางทีหลายๆคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้ตอบแบบมันไม่ขึ้นให้เห็นผมก็เลยไม่ได้ตอบ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวน Korat Bonsai Farm KBF ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม มาแบบมึนๆงงๆ คือเมียอยากเอาไว้โชว์ เมียอยากเอาไว้โชว์ พอดีนางไปเจอกระถางก็เลยเอามาใส่